อุปกรณ์คฑา อุปกรณ์นี้จะมีการจับในลักษณะคว่ำมือ จับตรงปลายคฑา โดยให้นิ้วต่างๆสัมผัสอุปกรณ์ ทั้งนี้การจับจะต้องจับแบบหลวมๆ ส่วนการเล่นอุปกรณ์คฑามีเทคนิคการเล่นดังนี้ 1. การทำเป็นวงกลมเล็กๆในรูปแบบต่างๆ 2. การทำรูปกังหันในทิศทางต่างๆ 3. การโยนคฑาและการรับโดยการโยนพร้อมๆกันหรือโยนทีละข้างหรือการรับคฑาด้วยมือข้างเดียวทั้งสองอัน 4. การเคาะในรูปแบบต่างๆ 5. การเหวี่ยงในรูปแบบต่างๆ 6. การทำเป็นรูปเลข 8และการทำ asymmetric หรือการเคลื่อนไหวคฑาในคนละทิศทาง